ปฏิจจสมุปบาท เหตุผลแห่งวัฏสงสาร พระโสพลมหาเถระ มหาศรีสยาดอ รจนา พระพรหมโมลี สมศักดิ์อุปสโม ปทเก้า เอ็ม เอ พี เอช ดี ตรวจชำระ พระคันธสาราภิวงศ์ แปลและเรียบเรียง มหาสมุทรเป็นบ่อเกิดของรัตนะอันทรงค่ามากมาย แม้นำมาแจกจ่ายแก่มวลชนก็ไม่อาจหมดสิ้นไปได้ พระพุทธศาสนาก็เช่นกัน เป็นบ่อเกิดของหลักธรรมอันทรงคุณค่าจำนวนมหาศาล แม้จะนำมาอธิบายแจกแจงหลายร้อยครั้ง ก็ไม่อาจจะกล่าวให้หมดสิ้นได้ ในหลักธรรมเหล่านั้น มีธรรมที่สำคัญอยู่ประการหนึ่งชื่อว่า ปฏิจจสมุปบาท กล่าวถึงความสัมพันธ์ของเหตุผลที่ทำให้วัฏสงสารดำเนินไป เหมือนกงล้อที่หมุนวนอยู่เสมอ ผู้ที่เข้าใจในเรื่องนี้ดี ย่อมจะตัดวงจรแห่งภพชาติได้ ส่วนผู้ที่ยังไม่เข้าใจ จะต้องเวียนตายเวียนเกิดภพแล้วภพเล่าอย่างไม่รู้จบ พระพุทธองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของปฏิจจสมุปบาท จึงทรงอธิบายเรื่องนี้ไว้หลายแง่มุม ในพระสูตรหลายร้อยสูตร ในลักษณะที่กองทุกข์เกิดขึ้น เพราะมีอวิชชา และกองทุกข์ดับไป เพราะอวิชชาดับเป็นต้น อีกทั้งยังทรงสรรเสริญผู้ที่สามารถเข้าใจเรื่องดังกล่าวไว้หลายประการ เช่น เป็นผู้ปราศจากความเห็นผิด ว่ามีอัตตาผู้ทำกรรม หรือเสวยผลกรรมเป็นต้น เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิ เป็นสมณะแท้ผู้ระงับกิเลส เป็นพราหมณ์แท้ผู้ลอยบาป ได้รับสมมติว่าเป็นสมณะแท้ในหมู่สมณะ ได้รับสมมติว่าเป็นพราหมณ์แท้ในหมู่พราหมณ์ สามารถขจัดความสงสัยเกี่ยวกับขันธ์ในอดีต ปัจจุบันและอนาคต เพราะเข้าใจว่ามีเพียงเหตุและผลที่เกิดจากเหตุ ไม่มีอัตตาตัวตนที่เป็นผู้ทำกรรม หรือเสวยผลกรรมได้ อันหนึ่ง ผู้ปฏิบัติธรรมที่บรรลุ ปัจจยปริคหญาณ ญาณกำหนดปัจจัยของรูปนาม ย่อมจะเข้าใจปฏิจจสมุปบาทโดยย่อหรือโดยพิสดารตามสมควร เพราะเป็นเรื่องเหตุผลของกระแสรูปนามที่เป็นปัจจัยของกันและกันตามสมควร แต่เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งเข้าใจยาก ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนพระอภิธรรม ทั้งไม่ได้ประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง อาจเข้าใจเรื่องนี้ได้เพียงผิวเผิน เหมือนประชาชนทั่วไปอ่านตำรากฎหมาย แล้วมักตีความตามความคิดเห็นของตน ไม่สามารถตีความอย่างลึกซึ้งเหมือนนักกฎหมาย พจนารมณ์ หนึ่ง ถึงสอง ผล มีสังขารเป็นต้น อาศัยแล้วย่อมเกิดขึ้นพร้อมเพรียงกันจากเหตุใด ตามสมควร เหตุนั้นชื่อว่า ปฏิจจสมุปบาท ธรรมมีอวิชชาเป็นต้นเหล่าใด เป็นปัจจัยแก่ชราและมรณะเป็นต้น ธรรมเหล่านั้นได้ชื่อดังกล่าว พระโลกนาถผู้ทรงทำความเป็นดิลก แห่งไตรโลกได้ตรัสแล้ว สาม ปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นธรรมลุ่มลึก และปรากฏว่าเป็นธรรมลุ่มลึก ผู้ที่มีปัญญาสาม ยังลงได้ยาก ยังไม่ได้ที่อาศัย เหมือนกระต่ายขาสั้น ยังลงมหาสมุทรได้ยาก ยังไม่ได้ที่เหยียบยัน
เหนือการคิดค้นด้วยหลักตรรกะและการคาดคะเน ครั้นเมื่อถึงเวลาที่พระพุทธองค์จะทรงประกาศพระศาสนาเพื่อสั่งสอนชาวโลก ได้ทรงดำริว่า ธรรมที่ทรงตรัสรู้นี้ลึกซึ้งยิ่งนัก ยากแก่การเข้าใจ เพราะเป็นธรรมที่ละเอียดประณีตและน้อมนำจิตใจให้เกิดความสงบสุข ไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยความเฉลียวฉลาดและการคิดตามหลักเหตุผล เป็นธรรมที่สุขุมและสามารถรู้ตามได้โดยผู้มีปัญญาเท่านั้น นักปราชญ์ทั่วโลกได้พยายามค้นคว้าแสวงหาหนทางเพื่อหลุดพ้นจากความแก่ ความเจ็บ และความตาย แต่อิสรภาพจากภัยที่ชั่วร้ายเหล่านี้ หมายถึงพระนิพพานเท่านั้น ทั้งนิพพานเป็นที่จะประจักษ์แจ้งได้ด้วยการปฏิบัติตามมัชฌิมาปฏิปทา และการอบรมจิตเพียงวิธีเดียวคือวิปัสสนา นักปราชญ์มักจะตรึกตรองด้วยปัญญาและหลักตรรกศาสตร์ จึงเกิดลัทธิความเชื่อขึ้นมาหลากหลายที่คิดค้นขึ้นเพื่อความอยู่เป็นสุขของชาวโลก แต่ลัทธิเหล่านั้นมีสมมติฐานมาจากการคาดเดา ซึ่งไม่สามารถที่จะช่วยให้เกิดวิปัสสนาปัญญาได้เลย จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงพระนิพพานซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุด เพราะแต่วิปัสสนาปัญญาขั้นต่ำสุด คือการรู้เห็นความแตกต่างของรูปและนาม นามรูปปริเฉทญาณ ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการใช้ความคิด หากแต่ได้จากการอบรมจิตเจริญสมาธิจนแก่กล้า ตามหลักสติปัฏฐาน ด้วยการเฝ้าสังเกตความเป็นไปของรูปนาม จนกระทั่งสามารถรู้เห็นความแตกต่างระหว่างรูปกับนาม กล่าวคือ ระหว่างความต้องการจะคูเข้า และมือที่คูเข้า หรือระหว่างหูกับเสียง และจิตที่รับรู้การได้ยินเสียงเป็นต้น ความรู้ที่กล่าวนี้ไม่ใช่เป็นเพียงการคาดเดา แต่เป็นการรู้เห็นที่ประจักษ์แจ้งชัดเจนจากประสบการณ์ในการปฏิบัติ แม้ในพระไตรปิฎกก็ปรากฏข้อความว่า รูปนามเป็นสภาวะที่แปรเปลี่ยนอยู่เป็นนิจ ทั้งผู้ปฏิบัติธรรมต้องคอยเฝ้าสังเกตการเกิดขึ้นและดับไปของสภาวะรูปนามตลอดเวลา แต่ผู้ปฏิบัติใหม่อาจทำได้ยาก จึงต้องพยายามบากบั่นเพื่อเอาชนะสิ่งกีดขวาง เรียกตามศัพท์ว่านิวรณ์ เมื่อชนะผ่านพ้นนิวรณ์ได้แล้ว จะสามารถจำแนกความแตกต่างระหว่างรูปกับนามได้ ต่อเมื่อสมาธิได้รับการพัฒนาให้มีกำลังแก่กล้ามากขึ้น และการรับรู้ของผู้ปฏิบัติมีความชัดเจนขึ้น จากการอบรมสติอย่างจดจ่อและต่อเนื่อง เขาจะรู้เห็นการเกิดดับของรูปนามได้ และเมื่อผู้ปฏิบัติธรรมมีสติจดจ่ออยู่กับการเกิดดับของรูปนามอย่างไม่ขาดช่วง วิปัสสนาปัญญาจะเกิดขึ้น สามารถอย่างเห็นความไม่เที่ยง อนิจจัง ทุกขัง และความไม่มีตัวตนของสภาวธรรมทั้งปวงได้ การเห็นแจ้งอนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา สามัญลักษณะ เป็นวิปัสสนาปัญญาเพียงขั้นพื้นฐานเท่านั้น ยังห่างจากมรรคและผล ดังนั้นจึงกล่าวว่า ธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสนั้น เป็นสิ่งที่อยู่เหนือการคิดค้น ด้วยเหตุผลและการคาดคะเน